ต่อเลยครับที่คุณสนธิยานะครับบอกว่าโทรจากกรุงเทพมหานครสวัสดีครับคุณสนธิยา
ค่ะ
ครับอ่า
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ่า
สนธิยาเป็นผู้หญิงเหรอ
โทรศัพท์คุยโทรศัพท์ ค่ะค่ะ
ขอให้เสียงข้างๆเงียบก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับ
อืม เงียบแล้วถามเลยครับจะถามว่า
คืออย่างนี้ค่ะเออดิฉันซื้อบ้านไว้หลังหนึ่งอะนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ตอนนี้โฉนดเนี่ยนะคะ เป็นชื่อดิฉันคนเดียว ตอนนี้จะเรียนสอบถามว่าในกรณีที่สามีเสียชีวิตนะคะ เออสินสมรสนี้จะต้องแบ่งให้ลูกติดของสามีหรือเปล่าคะ
อืม สามีสามีกับคุณจดทะเบียนสมรสกันไหม
จดค่ะ ถึงได้เรียกเป็นสินสมรสไงคะ ซื้อหลังจากที่จดสมรสเอ่อซื้อจากที่ตอนที่
อ่าก็เป็นสิทธิ์
สมรสแล้วค่ะ
คุณคุณซื้อบ้านหลังนี้หลังจากที่เอ่อซื้อบ้านหลังนี้หลังจากที่สมรสกับสามีคนคนปัจจุบันเนี้ยซึ่งเขามีลูกติดมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าสามีเสียชีวิตแล้วลูกติดของสามีจะมีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกบ้านที่ดินแปลงนี้หรือไม่ใช่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอบคำถามครับมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ครึ่งหนึ่งคืออย่างนี้ครับสินสมรสเนี่ยพอสามี สามีหรือภรรยาเสียชีวิตเนี่ยแบ่งครึ่งก่อนครับครึ่งหนึ่งเป็นของภรรยา ครึ่งหนึ่งเป็นของสามีเอาส่วนครึ่งของสามีนั่นแหละครับมาแบ่งให้กับทายาทของสามีทายาทของสามี
อืม
ก็คือหนึ่งภรรยา
อืม
สองลูกสามถ้าเขามีพ่อแม่
ค่ะ
พ่อแม่เขามีไหม
พ่อแม่ใครคะ
พ่อแม่สามีนะ
สามี
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีไม่มีแสดงว่าทายาททายาทของสามีที่
เสียชีวิตแล้วค่ะ
ที่จะได้
ที่จะได้นะคือว่าถ้าสามีตายนะทายาทของสามีที่จะได้ก็คือเอาครึ่งนั้นนะสมมุติอะมีอยู่สิบเนี่ยเอามาแบ่งห้าก่อนเอาคุณเอาไปห้าก่อนนะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วอีกห้าที่เหลือเนี่ยคุณก็มารับไปหนึ่งส่วนแล้วก็ลูกเขาก็มารับไปหนึ่งส่วนลูกเขามี
อืม
ค่ะ
กี่คนอ่ะ
สองค่ะ
ลูกเขาสองคนอ่าแล้วก็ลูกคุณกับเขามีลูกกันไหม
อืมก็สองส่วน
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีเพราะแสดงว่าห้าเนี้ยแบ่งสามส่วนครับอืม
อืม เป็นสาม อืม
ค่ะ
โอเคไหม
สามส่วนคือตัวดิฉัน แล้วก็ลูกของเขาอีกสองคน
ใช่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ททีนี้คืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าดิฉันไม่ต้องการแบ่ง โดยจะทำการโอนบ้านหลังนี้ไปเป็นชื่อของคนอื่น ด้วยความยินยอมของสามี อย่างนั้นได้ไหมคะ
ถ้าสามียังไม่ตายเนี่ยโอนให้ใครก็ได้
อืม
ค่ะ
ถ้ายังไม่ตายนะเพราะเป็นเป็นกรรมสิทธิ์นะของคุณกับสามีไม่เกี่ยวกับลูกครับ
ครับ
แต่ถ้าเขาตายไปแล้วเมื่อเป็นมรดกปั๊บมันจะกลายเป็นมรดกโดยกฎหมาย
ใช่
หรือมีพินัยกรรมเอาไว้ก็ผู้ที่ได้รับก็รับไปตามพินัยกรรม
เออ ครับเขียนวินัยกรรมเอาไว้ก็ได้นะครับง่ายดี
ใช่
ว่า
ว่าจะมอบให้ใคร
คุณพี่เออว่าจะมอบให้ใครอ่ะ
อ๋อไม่ไม่แล้วคำถามที่ถามไปตะกี้ว่าดิฉันต้องการโอนไปเป็นชื่อคนอื่นบ้านหลังเนี้ย โดยโดยที่
ก็ได้รับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากสามี
ใช่ไหมคะอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะก็แล้วแล้ว
อืม ใช่ครับ
ได้ครับ
แล้วคนคนที่ได้รับโอนก็ไม่ไม่ต้องแบ่งสินอันสินสินทรัพย์อันนี้ให้กับลูกติดสามีใช่หรือไม่คะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
อ๋องั้นก็โอนได้ใช่ไหมคะด้วยความยินยอมของสามี
คือ คือลูกเดี๋ยวนะพูดให้ฟังทั้งหมดนะว่าก็คือ
อืม
เรามีลูกเนี่ยผมมีลูกเนี่ยทรัพย์สินของผมเป็นของผมกับภรรยา
ครับ
ไม่ใช่ของลูกไม่ใช่ของลูก
ถูกต้อง ค่ะ
อืม
ลูกอะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในทรัพย์สินของพ่อแม่แต่ถ้าพ่อแม่ตายอ่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ
ลูกได้มรดก
ลูกก็จะรับมรดกไปตามกฎหมายแต่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่พ่อจะให้ใครยกให้ใครไปก็ได้
ค่ะ
อืม
ก็เป็นสิทธิ์อืม
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ก็คือถ้าดิฉันไม่ต้องการที่จะให้ลูกติดสามีได้รับมรดกก้อนนี้ดิฉันสามารถโอนต่อไปให้บุคคลอื่นด้วยความยินยอมของสามีอย่างนั้นก็คือสรุปก็คือลูกติดก็จะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ได้ ใช่ครับ ถ้าโอนไปก่อนตายแล้วก็จบครับ
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่ถนอม
ครับ
อ้าว
อ๋อ <chuckles>
<laughs>
บ้านอยู่กรุงเทพเหรอ
บ้านอยู่กรุงเทพค่ะพอ
แรงเซ็ตแต่มันแรงตาย
รู้จักรู้จักพี่ถนอมก็พอว่า work from home เนี่ยค่ะ
อืมโอเค
อ๋อ
work from home เลยดูรายการนะ
ปกติก็ถ้าทำงานก็ไม่ได้ไม่ได้ดูดูรายการเนี่ยค่ะ
เออ ครับครับ
ครับ
อืมอืมอืม
โอเคนะสวัสดีครับ
ค่ะ ก็พระคุณมากค่ะสวัสดี
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ